เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซงจุงกิได้จัดงานมิทติ้งแฟนออนไลน์ เพื่อตอบคำถามต่างๆกับแฟนๆ ซึ่งเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกในรอบ สาม ปี โดยมี Jae Jae พิธีกรชื่อดังจากรายการ เอ็ม เอ็ม ที จี มาเป็นพิธีกรในครั้งนี้ หลังจากนั้นเธอก็ได้โพสต์รูปที่ถ่ายกับซงจุงกิและคิมซองชอน นักแสดงร่วมในวินเชนโซ ลงบนอินสตาแกรมพร้อมข้อความว่า ฉันได้พบกับวินเซนโซ กาซโน และมินซอง เนื่องจากเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกในรอบ สาม ปีของซงจุงกิ จึงเป็นเวลาที่มีค่าสำหรับเขา ขอขอบคุณที่เลือกฉันให้เป็นพิธีกรในครั้งนี้ และเธอก็ต่อท้ายว่า เธอรู้สึกตื่นเต้นกับของขวัญที่ซงจุงกิมอบให้ นั่นก็คือหูฟัง AirPods Max สีชมพู อันนี้นี่เอง ซงจุงกิซื้อมาสองชิ้น ชิ้นแรกซงจุงกิเก็บไว้ใช้เอง และอีกหนึ่งชิ้นเขาให้ Jae Jae พิธีกรของเขา ราคาหูฟังอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเอง หลายคนบอกว่าซงจุงกิเลือกสีชมพูให้เข้ากับผมสีแดงของ Jae Jae นั่นเอง ซึ่งเมื่อ Jae Jae ใส่แล้วก็ดูดีมากเลยทีเดียว